สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องแดงจะมาอัปเดตอาการของลีโอให้ทราบนิดหนึ่งนะคะ คือวันนั้นนะที่แดงโพสต์ขอรับความช่วยเหลือนะคะแดงก็ตั้งใจว่าได้ 5,000 ก็จะปิดโพสต์ ก็ปิดไปค่ะ ใน YouTube ก็ลบเลยนะคะ ลบคลิปนั้นเลยที่ขอรับความช่วยเหลือ แล้วก็ในเพจก็ลบเลขที่บัญชีนะคะ เพราะว่าได้ตามความต้องการแล้ว ทีนี้เนี่ยแดงก็ต้องรอให้ทางนู้นติดต่อมา คืนนั้นน่ะ เย็นนั้นนะเขาติดต่อมา แม่น้องทูเดโพติดต่อมา แล้วก็เขาก็ทราบละว่าเราได้ความช่วยเหลือมีละ ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ที่จะไปส่งลีโออะค่ะ มาคุยกับแดงคืนนั้นก่อน แดงจะได้คุยรายละเอียดกันนิดนึง แต่คืนนั้นทั้งคืนอีกวันหนึ่งก็ไม่มีการติดต่อกลับมาค่ะ แล้วเขาก็ติดต่อมาอีกทีก็คือ ปรากฏว่าคืนนั้นน่ะฝนตกฟ้าร้องลมแรงมาก ก็คือสัญญาณ Wi-Fi ใช้ไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยขาดการติดต่อกันนะ แล้วก็วันที่แดงโพสต์รับอะค่ะ หลังจากที่โพสต์เนี่ยเขาขอความช่วยเหลือใช่ไหมคะ แดงก็บอกว่าไม่รับปากนะ แต่ว่าจะช่วย คิดว่าอาจจะช่วยได้ แดงก็บอกแบบนี้ แดงก็ทำหน้าที่ของแดงไป และหลังจากนั้นนะลีโอก็กลับบ้านที่ฝั่งไทยค่ะ ก็ทำให้ขาดการติดต่อกับลีโอด้วยเช่นกัน เพราะว่าที่บ้านลีโอก็ไม่มีสัญญาณนะคะ วันนี้หลังจากที่แดงได้คุยกับเจ้าหน้าที่ก็ให้เขาไปตามลีโอนะคะลีโอก็ไปเจ้าหน้าที่ก็ไปที่บ้านของลีโอค่ะ ก็เห็นลีโอนะคะอยู่ที่บ้าน ก็ตามภาพเลยนะคะ ภาพที่น้องแดงขึ้นให้นะลีโอเขาก็กลับบ้านค่ะ ก็คงจะไปหาหมอตามบ้านนะคะ หมอชาวบ้านนะ ก็เห็นมีการดามมือด้วยไม้นะคะ ก็คงได้ยาเบื้องต้นทางสมุนไพรไปค่ะ เจ้าหน้าที่ก็นัดกับลีโอนะคะ ว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเขาจะมารับ วันนี้คือช่วงบ่ายเขาติดภารกิจจริงๆค่ะ เขาไปไม่ได้ไปไม่ทันจริงๆนะคะลีโอก็รออีกวันหนึ่งนะคะ เขานัดกันแล้วพรุ่งนี้เช้าเขาจะมารับลีโอที่บ้าน แล้วก็จะพาไปโรงพยาบาลนะคะ ยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะคะ ว่าการไปโรงพยาบาลของลีโอเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็ผลการรักษาเป็นยังไงนะคะ ดูจากอาการแล้วแดงคิดว่าลีโอคงไม่ได้ไปแค่รอบเดียวนะคะ ยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะ น้องแดงก็ต้องรอจากทางโน้นนะคะ ว่าเขาจะส่งข่าวมาให้แดงเมื่อไหร่นะคะ เขาส่งข่าวมาให้แดง แดงก็จะรีบรายงาน FC ทราบนะคะ เพราะเห็นหลายคนถามหาลีโอแล้วก็เป็นห่วงลีโอนะคะ แดงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่หยิบยื่นให้ความช่วยเหลือกับลีโอ คือเขาไม่มีจริงๆ เขาลำบากจริงๆ จะเห็นได้กับเขาเองก็พยายามที่จะรักษาตัวเองด้วยการกลับบ้านเพื่อที่จะไปหาหมอชาวบ้าน หมอในหมู่บ้านเพื่อทำการรักษานะคะ แต่แดงคิดว่าลีโอจะต้องได้ยาฆ่าเชื้อหน่อยไหม หรือว่ายาแก้อักเสบหน่อยไหม เพราะดูจากมือแล้วอักเสบนะคะ พรุ่งนี้ก็จะได้ไปหาหมอละ ก็ดีใจค่ะที่ไปเจอตัวลีโอ เพราะว่าทางนู้นเขาก็ไม่ได้รู้จักบ้านลีโอนะคะ ก็ต้องไปตามหาว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหน ลีโออยู่บ้านหลังไหน อยู่บ้านใครนะคะ เพราะว่าลีโอไม่ได้มีบ้านแบบส่วนตัวของตัวเอง เขาก็อยู่บ้านคนนั้นที อยู่บ้านคนนี้ทีนะคะ แต่ไปเจอที่บ้านน้องสาว ก็พักผ่อนที่บ้านน้องสาวนะคะ บ้านที่แดงเคยไปทำคลิปอะ แกก็อยู่หลังนั้นแหละ พรุ่งนี้นะคะ หลังจากที่พาลีโอไปรักษา แล้วก็น้องแดงได้รับการติดต่อกลับมายังไง ก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งอะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่หยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคนที่เขาลำบากจริงๆ คลิปนี้แดงก็มาบอกความคืบหน้าอาการของลีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ